สวัสดีปีวัวทองค่ะ Happy New Year 2021 นะคะ ผ่านมาแล้ว 12 วันค่ะ สำหรับปีใหม่ 2564 นี้นะคะ แอดก็ขอให้ทุกท่านค่ะ โชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ เงินทองไหลมาเทมา คิดสิ่งใดสมปรารถนานะคะ ขอให้ทุกท่านค่ะ ปลอดภัยจากโรคโควิด-19 ทุกท่านนะคะ ฤกษ์งามยามดีค่ะ หนุ่มไป๋ทาคนนะคะ ได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ทำหน้าที่ลูกผู้ชาย บวชทดแทนคุณบิดามารดา และก็สืบทอดพระพุทธศาสนาในปี 2564 นี้ด้วยนะคะ เริ่มต้นปีที่ดีมากๆเลยนะคะ และขอขอบคุณทั้ง 3,600 กว่า Subscribe นะคะ ที่กดติดตามให้กำลังใจแอดมานะคะ แอดขอขอบคุณมากๆจากใจตรงนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าทุกท่านนะคะจะติดตามกันเรื่อยไปนะคะสำหรับปี 64 นี้ค่ะ แอดก็จะลงคลิปอย่างต่อเนื่องนะคะ อาจจะทั้งมีสาระบ้างแล้วก็ไร้สาระบ้างนะคะ หลังจากที่ปีที่ผ่านมาค่ะ แอดก็ไร้สาระมาตลอดทั้งปีนะคะ ปีนี้ขอมีสาระบ้างนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เป็นทั้งคลิปที่มีความบันเทิง บางคลิปก็อาจจะมีที่เป็นประโยชน์กับบางท่านก็ได้นะคะ แอดจะนำเสนอคลิปที่ค่อนข้างหลากหลายมากกว่าปีที่แล้วค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ และในปีนี้ค่ะ สิ่งที่แอดตั้งใจอีกหนึ่งอย่างก็คือ ถ้าช่องแอดนะคะ มี Subscribe ครบ 10,000 sub นะคะ แอดจะจับแจกของที่ระลึกทันทีค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นอะไรที่แอดจะเอามาแจกนะคะ ช่วยกันกดแชร์ด้วยนะคะ จะได้มีคนเข้ามากด Subscribe ให้ครบ 10,000 เร็วๆนะคะ เพื่อที่แอดจะได้แจกของที่ระลึก เพราะว่าก็อยากแจกเหมือนกันนะคะ ตอนนี้อยากแจกเต็มทีก็ว่าได้ค่ะ ยังไงสุดท้ายนี้ค่ะ แอดก็ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามนะคะ และหวังว่าจะติดตามเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะคะ แอดจะนำเสนอสิ่งดีๆ มาให้กับทุกๆท่านนะคะ ได้รับชมความบันเทิงด้วยนะคะ ยังไงก็ติชมช่องแอดได้เต็มที่นะคะ แอดรับฟังทุกความคิดเห็นค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ